สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะ เรามีแขกรับเชิญพิเศษก่อน
ไม่แขกรับเชิญเลยเหรอ
เป็นแขกรับเชิญพิเศษ นี่ก็คือ หนุ่มเฟิร์สอะไรเกินก่อนวันนี้เรากำลังจะไปตัดแว่นกันค่ะ คือน้องอ่ะบอกบีมาว่าแบบมีร้านแว่นร้านหนึ่งที่ เฟิร์สอ่ะตัวเฟิร์สเองอ่ะเป็นคนใส่แว่นตอนทำงานใช่ปะ
ใช่ค่ะ
แต่พอตอนช่วงทำงานอะไรอย่างเงี้ยแต่บีมอ่ะใส่แว่นตลอดเวลา น้องก็เลยแนะนำว่าร้านเนี้ยเป็นแว่นที่แบบเหมือนเขาตัดละเอียดมาก
เป็นแบบว่าอะไรนะตรวจสายตาโดยนักทัศนมาตร
ทัศนะมาตรโอเคได้ <laughs> ฉะนั้น
ใช่
เราก็เลยงั้นเดี๋ยวลองดูหน่อยดีกว่า แล้วพอบีมไป search ข้อมูลอย่างเงี้ย ก็คือกลายเป็นว่ามีคนใช้เยอะมากๆแบบคนที่แบบแบบเป็นเหล่าพี่ๆยูทูบเบอร์อินฟลูเอนเซอร์อย่างเงี้ยใช้เยอะมากเราก็เลยแบบงั้นต้องลองไปดูซะหน่อยแล้ว
ใช่
จริงไหมคะ
ใช่ค่ะตัดทั้งบ้านเลยตั้งแต่เฟิร์สแม่เนาะแล้วก็น้อง
เฮ้ยจริงเหรอแต่ทั้งบ้านเลยเหรอ
ใช่ใช่เพราะว่าที่บ้านเป็นคนสายตาสั้นเยอะ เยอะก็คือ800เยอะไหม
เยอะเยอะมากเยอะมากเยอะมากแม่แพงมากเยอะมาก
<laughs> เออใช่มันก็เลยต้องละเอียดนิดนึงเนาะ
วันนี้เราไปดูกันค่ะ และยังไงเดี๋ยวโผล่หน้าร้านเลยหายตัววับเลย ค่ะเราถึงที่ศุภฤกษ์ วิชชั่น เซ็นเตอร์แล้วค่ะ คือบีมาถึงตอนนี้คืออยากจะมาสำรวจค่ะ เพราะว่าที่นี่เขาแบบมีความสะอาด สบายตามากนะคะ มีแว่นตรงนู้นตรงนั้นตรงนี้ตรงโน้นเต็มไปหมดเลยนะคะ แล้วก็มาถึงที่ร้านแล้วก็มีการลงทะเบียนอะไรเรียบร้อยนะคะ แล้วหลังจากนี้ก็รอขั้นตอนต่อไปก็น่าจะต้องเป็นการรอคุณหมอเรามาคุยกันว่า บีมเหมาะกับแว่นแบบไหน คืออย่างที่น้องเฟิร์สบอกเลยใช่ไหมว่าที่นี่ก็คือเขาอะไรนะนักทั
ทัศนมาตร
ศนะ
มาตร
มาตร ทัศนะมาตรคืออะไรน้องเฟิร์ส
ทัศนมาตรเหรอก็คือเหมือนเป็นผู้เชี่ยวชาญคล้ายๆเทคนิคการแพทย์แต่เป็นด้านเกี่ยวกับดวงตาไหม
คือผู้เชี่ยวชาญของแว่นตามาดูให้เราเลย
เกี่ยวกับสายตาเลนส์อะไรอย่างนี้
เกี่ยวกับสายตา ตรงๆไม่เคยเลย แล้วก็เพราะจริงๆอ่ะบีมทำอาชีพแอร์ใช่ไหมก็ต้องมีการตรวจตาทุกปีเขาก็จะตรวจแว่นบีมด้วย แล้วก็ตรวจตาบีมด้วยนะเขาก็อยากให้เราใส่แว่นที่มันเหมาะสมที่สุดแล้วคุณหมอที่นัดวันใช่ไหมเจ้าวันไหนดีอย่างงี้เขาก็บอกว่าเอาวันที่เราอ่ะไม่ได้ต้องใส่คอนแทคเลนส์มาก่อน
อืม
คือไม่ต้อง
อืม
แบบตามันล้ามาก่อน
อืม
เพราะว่ามันก็เพื่อที่จะได้ตรวจอย่างมีประสิทธิภาพที่สุด ขณะนี้นะคะ ตอนนี้คุณแจ็คแล้วก็คุณหมอได้มาถึงร้านแล้วค่ะเย้ เชิญเลยค่ะเปลี่ยนรองเท้าได้เลยนะคะเชิญ ซื้อแว่นได้เลยค่ะ ไม่หนูมาก่อนเวลาด้วยนะคะใช่วันนี้
น้องน่ารักที่สุดเลย
ตื่นเต้นค่ะวันนี้ได้มาที่ร้านที่เขาเรื่องลือกันมากๆนะคะ
เป็นยังไง
ศุภฤกษ์ วิชชั่น เซ็นเตอร์นะคะทุกคน
ศุภฤกษ์วิชั่นเซ็นเตอร์
ถูกต้องค่ะ
เป็นยังไงบ้าง
แนะนำตัวก่อนเลย
ครับผมหมอศุภฤกษ์ครับ
เย้
พี่แจ็คนะครับเย้
เย้
ดีใจมากเลยอ่ะน้องบีมมาแล้วก็มาก่อนเวลาด้วยก็ต้องขออภัยครับ
ตื่นเต้นค่ะวันนี้ก็นั่นแหละเมื่อกี้ปิมก็ทัวร์เดินทัวร์ร้านแล้วร้านแบบสะอาด
ครับ
หน้าแบบน่าเลือกทุกแว่นเลยแบบเห็นแล้วแว่นสวยมาก
ได้เลย
ก็เลยเดี๋ยวเรามาวันนี้วัดเรื่องนี้
เดี๋ยววันนี้พี่จะต้องตรวจสุขภาพตาให้นะครับแล้วก็วัดค่าสายตาให้อาจจะใช้เวลาประมาณ
อืม
45-60 นาทีของน้องบีมนี่เป็นค่าสายตาประมาณเท่าไหร่ครับตัวเอง
เอาตรงๆนะคะหนูก็จำไม่ค่อยได้แต่รู้ว่าเอียงเยอะมาก
จำได้ไหม โอ้
เหมือนเป็นปัญหาอยู่เพราะว่าปกติหนูก็จะมีแบบใส่คอนแทคเลนส์เวลาไปบินใช่ไหมคะก็เลยแบบพอใส่คอนแทคทีเงี้ยก็จะไม่ได้แบบว่าปรับกับสายตาเอียงเท่าไหร่ก็เหมือนต้องทนทนไป
อืม อืม ครับ ฮะ
พอใส่แว่นก็เลยอยากจะใส่แว่นที่มันสบายที่สุด
โอเคเข้าใจได้
เหมือนเป็นการพักตา
ได้ถ้าเกิดเอียงอย่างนี้เลนส์ของเราเป็นเลนส์เฉพาะบุคคลเป็นยังไงบ้างครับพี่หมอ
ใช่ครับ ก็จะมีความ match กับตัวเราเลย
อ
อ่า
ื
เหมือนใส่สูท
ม
อ่า
ที่ตัดมาเฉพาะบุคคล
อ่า
อ่า ถ้างั้นเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าค่าสายตาของน้องบีมจะไปถึงไหนแล้วแล้วก็จะใช้เลนส์อะไรเดี๋ยวเราตามกันขึ้นไปข้างบนนะครับไปเลยครับตามมาตามมาตามมา
อุ้ย ได้เลยค่ะไปกัน เย่เย่เย่ เย่
อันนี้นะครับจะตรวจค่าสายตาโดยเครื่องคอมพิวเตอร์ซึ่งเจ้าตัวนี้สามารถตรวจความหนาของกระจกตาได้ ว่าหนาเท่าไหร่นะครับบางคนสงสัยเอ๊ะเอาไปทำเลสิกได้ไหม ถ้าความหนากระจกตาไม่พอก็คือทำเลสิกไม่ได้เพราะหลักการของการทำเลสิกไม่ว่าจะใช้เลเซอร์หรือใช้ใบมีดเนี่ยเป็นการเอาเนื้อกระจกตาออกบางส่วน
โอ้
เพื่อจะทำให้ค่าสายตาเนี่ยมันกลับมาปกติ แล้วก็ตรวจดูช่องด้านหน้าลูกตาได้
อืม
ว่ามีความสุ่มเสี่ยงกับการเป็นต้อหินแบบมุมปิดหรือเปล่า
ค่ะ
เพราะการที่มีช่องด้านหน้าลูกตาแคบเนี่ยมันก็จะบ่งบอกถึงว่า มีโอกาสเสี่ยงที่เป็นต้อหินมุมปิดได้
อื
นะครับแล้วก็ดูเลนส์พวกภาวะต้อกระจกได้
ม ค่ะ
แต่ถ้าในอายุน้อยๆส่วนใหญ่เราไม่ค่อยเจอต้อกระจกอยู่แล้วจะเจอในบางรายที่มีอุบัติเหตุ
อืม
หรือเป็นต้อกระจกตั้งแต่ในวัยเด็กมีโรคพันธุกรรมบางโรคอะไรเงี้ย
อ่า
ประมาณนั้นครับตัวนี้ก็จะสกรีนในเบื้องต้นได้แต่ถ้าเราเจอปัญหาเราก็จะไปตรวจกันอีกทีนึง
โอเคค่ะ
ประมาณนั้น เมื่อกี้เราวัดจากเครื่องนู้นเสร็จแล้วนะครับค่าทุกอย่างเนี่ยก็จะโยนเข้ามาเจ้าเครื่องนี้
ค่ะ อืม
เป็นเครื่องคอมพิวเตอร์ที่เอาไว้วัดสายตาในนี้มีเลนส์อยู่เยอะเลยครับ แต่ก่อนที่เราต้องใช้เลนส์เสียบแต่เดี๋ยวนี้เราเปลี่ยนเป็นดิจิตอลละแต่ท้ายสุดยังไงเนี่ยเราก็ต้องใส่เลนส์เสียบดู ว่าเราสามารถเดินได้ไหมใช้อ่านหนังสือนู่นนี่นั่นได้ไหม
ค่ะ ก็อันนี้คือยังไงเราใส่แว่นนี้เพื่ออะไรคะ
เพื่อจะลองใส่ค่าสายตาที่วัดได้ว่าเราสามารถปรับตัวได้หรือเปล่า
อื
ก็จะเป็นการ
ม
test ว่าเดินมีพื้นลอยอะไรไหมแต่ว่าแทรกได้เลย
อันนี้บีมว่าโอเคบีมว่าอันนี้โอเคเลยก็เดี๋ยวเราไปเลือกแว่น
โอเค
ได้แล้วก็เดี๋ยวเอาแว่นมาลองห้องวิสู
ได้
ได้ค่ะ
โอเคได้
โอเค
เย่
ครับ
แล้วก็กำลังเลือก กรอบอยู่อันนี้คุณหมอคุณพี่แจ๊คบอกว่าอันนี้นำเข้ามาจากฝรั่งเศส เฮ้ยนี่น่ารักนะ เนาะอันนี้ก็โอเคเนาะ
แล้วก็จะมีแบบนี้
อันนี้คือที่แม่ชอบค่ะ
อันนี้คือทรงเหลี่ยมใช่ไหมคะ
มันคือชื่อแบรนด์เลยนะคะ
นิโกที
นิโกะ
ที
อ๋อนิโกท
เป็นแบรนด์จากอิตาลีเอ้ยอันนี้สวย
ี
ตัวนี้ก็สวยนะ
อันนี้สวย
หรอ
เออ
อืม
เอออันนี้สวย
อันนี้ใส่แล้วหน้าสว่างแล้วนะ
อันนี้สวย เออนี่สวยกว่าใช่ไหม เลิศ อันนี้นะคะก็คือแว่นจากแบรนด์อีตาลีนะคะก็คือชื่อว่าแบรนด์นิโกทีนี่ค่ะอันนี้คือที่บีมเลือกมาแล้ว final สี่อันเนี้ยก็เดี๋ยวเราจะเอาแว่นอันเนี้ยไปลองที่เป็นเครื่องที่เขาบอกว่าสามารถดูได้แบบ180องศาว่าเราเหมาะกับอันไหนด้วยความที่ว่าบีมใส่แว่นแบบอันเนี้ยแล้วบีมก็จะไม่เห็นหน้าตัวเองชัดอะ มันเป็นปัญหาไหมไม่รู้ว่าคนที่ใส่แว่นคนอื่นเป็นปัญหาไหมว่าเออแบบเหมือนเราลองอันเนี้ยแล้วเราก็ถามคนอื่นแทนว่าอันเนี้ยเราสวยไหมทั้งที่เราไม่เห็นตัวเองชัดๆว่าสรุปมันสวยจริงไหมคุณโกหกเราหรือเปล่าคุณแกล้งเราไหมเราก็จะได้รู้กันเองเลยว่าอันเนี้ยเหมาะกับเราจริงๆหรือเปล่า
เจ้าเครื่องนี้ครับเขามีกล้องทั้งหมด 9 ตัวด้วยกันนะครับแล้วก็ความละเอียดค่อนข้างจะสูงนะครับจะถ่ายได้ 180 องศา จะถ่ายได้ทุกมุมของใบหน้าเราเลยนะครับ
คือเมื่อกี้แบบมันเห็นลางๆว่าหน้าเป็นยังไงแต่เราไม่รู้มันดีจริงหรือเปล่า
ใช่ก็เลยต้องแบบลองมาถ่ายรูปกับตัวนี้ เราจะได้ไม่ต้องแบบหยิบกล้องมือถือมาเซลฟี่อะไรเงี้ย
ใช่เราเคยมานั่งดู
เพราะเซลฟี่มันได้แค่มุมเดียวไม่งั้นเราต้องเซลฟี่ทุกมุม
ใช่
เครื่องนี้หลักๆจะเอาไว้วัดแว่นและเลนส์เฉพาะบุคคล
อ๋อ
อย่างเช่นระยะห่างกระจกตากับแว่นเนี่ยเท่าไหร่ ความโค้งหน้าแว่นเท่าไหร่ความเทของแว่นเท่าไหร่อย่างเงี้ย
อ๋อก็ได้เห็น
ใช่ ยกเว้นในคนที่มีปัญหาเรื่องการมองเห็นจริงๆเราเลือกแว่นไม่ได้จริงๆเนี่ย เราก็อาจจะใช้ได้ครับ
ก็ใช้อันนี้ได้
หลักการง่ายๆครับถ้าเกิดว่าเรายืนชิดไปมันจะเป็นสีแดง
ค่ะ
ยืนห่างไปจะเป็นสีน้ำเงินจุดที่พอดีคือจุดสีนี้
ค่ะ
ถ้าจะเปรียบเทียบนะครับ สมมติว่าอยากเลือกแบบทรงสี่เหลี่ยมกับทรงนี้ก็
ค่ะ
compare กันได้ เปรียบเทียบ
อ๋อ
นี่เป็นโซนด้านหน้านะครับ ถ้าเราอยากไปดูด้านข้างว่าเอ้ยใส่แว่นตัวนี้แล้วเป็นไงบ้าง
อ๋อโอ้โห
เราก็จะเห็นเลยว่าด้านข้างของเราเนี่ยเป็นยังไง
แต่นี้มันช่วยได้อยู่นะคะแต่ว่าหนูขอลุย ดูตัวเองดี
ดูตัวเองอีกที
เครื่องนี้แพงไหมครับ
ใช่
2 ล้าน
เครื่อง2 ล้านไม่ได้ช่วยอะไรคุณเลยนะฮะ เครื่องมูลค่า2 ล้านเนี่ย
ได้แล้วค่ะเรื่องนี้เลย
โอเค ไปงั้นเดี๋ยวเราไปเลือกเลนส์กันต่อ
ไปเลือกเลนคะเลือกเลนต่อด้วยเหรอ
ใช่ ใช่อยู่นี่มีเลนส์ให้เลือกเยอะมากมาย้
โอ บีมเอาตามที่คุณพี่จัดมาเลยค่ะว่าบีมเหมาะกับแบบไหน
โอเคด้วยความที่ค่าสายตาคุณบีมนะครับค่อนข้างสูงนะครับ สั้น 400 กว่าเลย และมีเอียงอีก 200 กว่านะครับ ฉะนั้นน่ะถ้าผมแนะนำจริงๆอะผมแนะนำเป็นตัวนี่ครับของ Zeiss นะครับบริษัทเยอรมนีนะครับ
อื
รุ่น Smart Life Individual นะครับ
ม ค่ะ
ย่อบาง 1.74 นะครับ คือย่อบางสุดเลย
อืม
เพราะว่าค่าสายตาค่อนข้างสูงครับ ฉะนั้นถ้าเกิดว่าใช้เลนส์ไม่ย่อเนี่ยหนึ่งคือเลนส์จะมีน้ำหนัก และมันจะหนามากเลยนะครับเนาะมันจะทำให้กดตัวจมูกได้ทำให้ใส่แล้วไม่สบายตานะครับ
ค่ะ อื ม อื
คุณบีมสามารถสลักชื่อได้ด้วยนะครับ
ม
เป็นเลนส์เฉพาะบุคคลจริงๆเลยสลักได้5ตัวอักษร
จริงๆ ค่าตัวอักษร
ห้าตัวอักษร
นะครับของตัวรุ่นนี้
สองบีมเหรอ
บีมจุดได้นะ
เออบีมจุดดีกว่า
ชื่อกูเรา
บีมจัดบีมจุด
จุดบีมไหมจุดบีม
BEA บีมและใส่อีโมจิข้างหลังด้วยค่ะ
ขอเป็นอีโมจิหัวใจค่ะ
อีโมจิไม่ได้
B B E A M
จะได้เหมือนชื่อไอจีไง
ใช่เหมือนชื่อจีฉัน
อ่า
เป็น B
ไม่แค่แบบ
สองตัว E A M ค่ะ
ได้ครับ ที่บอกว่ามันใกล้เคียงความจริง
เออเออเออ
นะครับใช่
เฮ้ยเหมือนเครื่องสแกนผิวหน้าเลยอะ
แล้วมัน
เออเหมือนก็จะแกผิวหน้าเหรอ
ใช่แล้วมันก็สามารถแบบเนี้ย
แล้วไงเราก็เอาเหมือนเอาใส่แว่นเหรอ
ดูเราในมุมต่างๆ อย่างที่บอกถ้าเป็นเมืองนอกใช่มันสามารถใส่แว่นในแต่ละทรง
ค่ะวันนี้นะคะบีมก็ทำทุกขั้นตอนและเรียบร้อยพร้อมที่จะได้แว่นใหม่ใช้ไลเวอร์นี่
เรียบร้อย เลิศ
เลยก็ระยะเวลาของการแบบจะได้แว่นอันนี้มันนานไหม
ถ้าแว่นของน้องบีมเนี่ยเป็นแว่นตัดแบบเฉพาะบุคคลเลยสั่งตัดพิเศษที่ต้องส่งไปเนี่ยไปที่เยอรมันตัดไทย
ว้าว
ใช้เวลาเกือบ2 อาทิตย์นะครับใช่
เกือบสองมันก็ไม่นานมากนะจริงๆแล้ว
ใช่ใช่ก็ถ้างั้นก็อีกประมาณ2 อาทิตย์เนี่ยได้แต่ว่าจริงๆแล้วอาจจะไม่ถึง2 อาทิตย์พี่ก็จะโทรบอกน้องบีมก่อน
ได้เลยค่ะถ้าเกิดใครสนใจนะคะที่อยากจะมาตัดแว่นที่ศุภฤกษ์
นะครับว่าเสร็จ
วิชชั่น เซ็นเตอร์นะคะเดินทางง่ายมาก
ครับ ครับ MRT
ก็คือเดินทาง MRT
ห้วยขวางทางออก4
ใช่ ทางออกสี่
เดินตรงมาแค่200 เมตรก็ถึงแล้ว
ก่อนเดินเข้ามาก็ไปไหว้พระพิฆเนศก่อน ของานของเงินขอความรักจบ
ได้ขอให้มองให้ชัด
ขอให้มองให้ชัดนะคะขอให้เขามองเราให้ชัดเหมือนกันนะคะ
แล้วก็
เดินมาจากที่พระพิฆเนศแล้วก็เดินมา 200 เมตรแต่ถ้าเกิดใครขับรถมานะคะก็มีที่จอดเยอะแยะเต็มไปหมดเลย
โอเคเลย 200 เมตรใช่ ครับ
ก่อนเข้ามาก็โทรมาแจ้งก่อนจองคิวอะไรใดๆบุ๊กก่อน
บุ๊กก่อนนิดนึงเพราะว่าคิวค่อนข้างแน่นถ้าเสาร์อาทิตย์เนี่ยถ้าไม่ได้จองคิวมาอาจจะไม่ได้ตรวจ
แล้วก็ใครที่ดูคลิปนี้นะคะและสนใจอยากจะตัดแว่นนะคะคุณพี่มีส่วนลดอะไรพิเศษให้ชาว
ครับ ครับ
LC หนูไหม
ได้ก็ถ้าเกิดบอกว่ามาจากน้องบีมเนี่ย add ไลน์มาครับ @svc789 ก็จะได้รับส่วนลดนะครับ 2,000 บาทนะครับว่าเป็นเพื่อนน้องบีมมาจากรายการน้องบีมแต่ต้องนัดก่อนนะแล้วก็บอกว่าเป็นเพื่อนน้องบีมนะครับหรือไม่งั้นถ้าเป็น progressive สำหรับคุณพ่อคุณแม่เนี่ยก็ลดมีส่วนลดให้ 5,000 บาท
Progressive นี่ยังไงคือ
เป็นคนสายตาสั้นและยาวมาอยู่คนเดียวกันพอเรามีอายุเยอะเราจะมีสายตายาวด้วยฉะนั้นเขาจะใช้เลนส์แบบพิเศษเรียกว่าเลนส์
อื ม
progressive อันนั้นเนี่ยถ้าเป็นคนที่รู้จักน้องบีมพาคุณพ่อคุณแม่มาตัดก็ลดไปเลย 5,000 บาท
FD ก็ได้
ฟรีได้เลยนะจ๊ะจองคิวกันมาก่อนเท่านั้นเอง
ใช่จองคิวมาก่อนก็วันนี้ขอบคุณมากๆนะคะพี่แจ๊คแล้วขอบคุณคุณหมอแล้วก็ทีมศุภฤกษ์วิชั่นเซ็นเตอร์มากๆนะคะวันนี้
ขอบคุณน้องบีมด้วยขอบคุณ ได้ แล้วเจอกันตอนรับแม่นะน้องบีมได้เลยค่ะขอบคุณนะคะ
ได้เลยค่ะขอบคุณมากค่ะ
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
อุ้ยของยุ่ง
บ๊ายบาย